นี่ใช่ คนหลายคนก็ว่าอย่างนั้นแหละ เออ ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะว่าพี่สวย เมื่อคืนพอกามินมาชมเท่านั้นแหละพี่ก็เลยรู้ว่าสวย
จริงเหรอ อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กูไม่เอามาให้เองเหรอครับ
โอ้โห
คุณกามินด้วยนะครับ สำหรับค่าบอร์ดเจ็ตสกี
มีคนจะให้มาแอบถามว่าเจ็ตสกีราคา 30,000 อะ ซื้อที่ไหน
อืม
ราคา 30,000 นะ ซื้อที่ไหน
อ๋อเหรอเนี่ย
มีองุ่นมาปิดปากซะแล้วอ่ะ
ผมแบบพอดีแบบว่ามีเด็กเสิร์ฟมาคอยเสิร์ฟตลอดนะพี่
เออ เขาต้องการเอาอะไรมาปิดปากหรือเปล่า
เวลาผม แต่สมมติผมว่าผมแบบไปไหนเงี้ย ก็จะมีแบบเด็กขับรถ มีคนขับรถให้